บรรยากาศวันนี้นะคะ ที่รัฐ Idaho เนาะ ฝนตกติดกันมา 3 วันแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยว่าจะไปตลาดเอเชียนะคะ เราจะไปซื้อเนื้อสไลด์ที่เขาหั่นเป็นแบบสไตล์เกาหลีที่แบบว่าเป็นแบบแผ่นบางๆนะคะ แล้วก็เราจะไปซื้อ ผงเครื่องปรุงหม่าล่ากินแล้วก็ให้ลิ้นแบบว่าชาๆอะไรอย่างเงี้ย อยากกินชาบู <laughs> Idaho Capital Market
Turn left onto Southside Boulevard.
ฝนตกหนักมากนะคะ มองแทบไม่เห็นทางเลย มาถึงแล้วนะคะ มีทุเรียนหมอนทองขายด้วยนะคะ พาวละ 6 เหรียญเนาะ ลูกนี้น่าจะประมาณ 4 พาวหรือว่า 5 พาวนะ น่าจะประมาณ 30 เหรียญนะคะ เป็นทุเรียนหมอนทองเนาะ Product of Thailand แต่ถือว่าโชคดีนะ เราไม่ชอบกินทุเรียน <laughs> เพราะเห็นบางคนแบบว่าเสียเงินเยอะมากนะคะ กินทุเรียนแต่ละปีเนาะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปขาย ที่ร้านเกมของเรานะคะ เรียกว่า Ocean Bomb นะคะ จริงๆเราไม่เคยกินนะ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะ นี่ I think people will like it.
I think people will definitely pay $3.
Yeah, we'll see how it sell. อันนี้เป็นหมูสไลด์นะคะ พาวละ8เหรียญ99เนาะ มีเนื้อแกะด้วยนะคะ 14เหรียญ99แต่เราคิดว่าเราจะซื้อเป็นเนื้อโคเบนะคะ เป็นเนื้อโคเบเนาะ 16เหรียญ99ต่อพาวหนึ่งนะคะ โอเค I think we're gonna go with this one. Yeah. I'm making a video. <laughs> Yep. I think we are having the same idea. Rainy day making hot pot. ถือว่าแพงเหมือนกันนะ แต่ก็คือมันจะเป็นแบบว่า thin slice นะคะ เหมือนสไตล์เกาหลีเนาะ จริงๆแล้วที่อื่นไม่มีขายนะคะ เขาก็เลยขายได้แพง ว่าไม่ใช่สไลด์แบบนี้มันก็จะไม่อร่อยเนาะ ก็จะถือว่ายอมจ่ายแพงนิดนึง Yeah, just two of those. Okay. อันนี้เป็นเต้าหู้ไข่นะคะ อันละ3เหรียญ59เนาะ ก็ประมาณ120บาทนะคะ เอาไปอันหนึ่งก็พอ เอาเห็ดนี้ไปแล้วกันนะคะ2เหรียญ99เนาะ เป็นกุ้งแห้งนะคะ ไม่ใช่ของไทยเนาะ มาจากไต้หวัน ถุงหนึ่ง7เหรียญ99นะคะ ประมาณ250บาทเนาะ เผื่อซื้อเอาไปใส่ส้มตำ มา ได้อยู่นะ หมี่เหลืองนะคะ อันนี้2เหรียญ99เนาะ อาจจะซื้อไปอันหนึ่งเนาะ หมูหยองนะคะ กระปุกนี้18เหรียญเนาะ บ้านเราน่าจะซื้อเป็นอันเล็กๆแบบนี้นะ น่าจะพอนะ 5เหรียญนะคะ อ๋อเอาไว้ไปทำแซนด์วิชหมูหยองนะคะ เดี๋ยวซื้อผักกาดขาวไปด้วยนะคะ We need some dipping sauce. You ready to go? Let's go get Thai dipping sauce. เดี๋ยวเราจะไปหาน้ำจิ้มสุกี้นะคะ คิดว่าของไทยเราน่าจะมีนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำซุปหม่าล่าไปด้วยนะคะ วันนี้จะทำแบบเผ็ดๆเนาะ ที่จริงมันก็จะมีซอสปรุงรสเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาหาน้ำจิ้มสุกี้เนาะ It should say Thai sukiyaki on the bottle. You want to help me look at it? มีเต้าเจี้ยวขายด้วยนะคะ เอาไว้ไปผัดผักบุ้งเนาะ ประมาณขวดละ 120 บาท This is your favorite sauce, Daddy.
Yep.
น้ำจิ้มไก่ Sweet and chili sauce. เขาดูให้นะคะ เพราะว่าเราหาไม่เจอเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
I don't think we have that one. If you look in the
You don't think you have it?
Yeah, we just currently out of stock because everything's so hard to get right now.
Out of stock. Okay. Yeah.
So
Yeah.
yeah.
Understand.
<laughs> What about the paste that I'm not sure it's Chinese, but when you guys put into the soup, it is like kind of numb your tongue.
Oh, like a mala
A little bit spicy, yeah.
soup base,
Yes.
Asian hot pot.
Yes.
This is the mala one.
This is the one. Oh, thank you.
That make your tongue numb, right?
Should I put a lot or just a little?
That's one third, like one big pot.
Oh, big package.
Yeah.
Okay.
Mm-hmm.
All right. Thank you. ได้แล้วนะคะ Oh, that's gonna numb your tongue, Daddy. ไปตามหาลูกกันนะคะ คิดว่าน่าจะได้ครบทุกอย่างแล้วนะ แต่ก็คือขาดน้ำจิ้มสุกี้นะ เดี๋ยวเราต้องไปอีกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีเนาะ โอเค นี่อันนี้เป็นของที่เราได้จากตลาดนี้นะคะ ไปทำสุกี้เนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ ไปหาน้ำจิ้มสุกี้นะ ไม่มีนะคะ ไปมา2ตลาดเนาะ ก็คือว่าของขาดตลาด แต่โชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่ากลับมาถึงบ้านแล้วก็เราไปเช็คใน pantry นะคะ มีน้ำจิ้มสุกี้เหลืออยู่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู น่าจะพอสำหรับวันนี้นะ ก็เป็นน้ำจิ้มตาพันท้ายนรสิงห์นะคะ แค่นี้น่าจะพอนะคะ เหมือนจะกินชาบูทั้งทีก็คืออุปสรรคเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เช็คของก่อนที่เราจะออกไปซื้อเนาะ ตอนนี้ก็คือแก๊สที่เป็นกระป๋องเล็กๆนะคะ ก็คือเหลือน้อยมากเลย คิดว่าน่าจะไม่พอนะ เราอาจจะคลุกที่ตรงเตาแก๊สนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยยกไปตั้งตรงเตาปิกนิกเนาะ โอเค ค่อยแก้ปัญหาไป
I mean,
อันนี้เป็นเห็ดนะคะ อ้วนน่ากินมากเลย บรอกโคลีนิดนึงนะคะ ได้แล้วนะคะ ผักของเรา เดี๋ยวเราจะทำน้ำซุปนะคะ ผงหม่าล่านะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเนาะ แล้วก็มาดูว่ารสชาติเป็นยังไง ต้องปรุงเพิ่มหรือเปล่านะคะ I think it might be too spicy, Daddy.
Oh, really?
The lady told me like it's for one serving, so I just put the whole thing in there.
Why?
It looks so red. <laughs> น้ำแบบว่าแดงฉึ่งเลยนะคะ เราคิดว่าเราอาจจะต้องตักออกนิดนึงนะ เพราะเหมือนว่ามันจะเผ็ดมากเลย I can smell the chili from here. Herby and spicy. ใส่ถ้วยแบบนี้ไว้นะคะ ตัวนี้ก็คือแก๊สปิกนิกนะคะ ที่เราจะใช้เนาะ ใส่กระป๋องโพเพนเล็กเข้าไปนะคะ ล็อกตรงนี้เนาะ ปิด นี่ We are now ready to eat. The mushroom in it. Mushroom. Not too spicy, huh?
That's good. No, it's good.
It looks spicy, but it's pretty good. เต้าหู้นะคะ Some meat. Some meat. เราใช้ซุกิยากิซอสกับซอสน้ำมันงานะคะ
Good? You like it?
ลูกทานซุปหม่าล่าเป็นครั้งแรกนะคะ ไม่ชอบเลย <laughs> บอกว่าลิ้นชาหมด <laughs> You don't like it, Daddy? <laughs>
No.
สรุปลุกไม่ชอบนะคะ
What?
Mission fail. <laughs> Mission fail.
Pizza.
No.
<laughs> Yeah, do I have to like it?
We spent 2 <laughs> hours shopping for the ingredients.
Your ingredients, <laughs> not mine.
Now you want is pizza. <laughs> I'm making you different broth right now, so I think you should like it better. โอเค เป็นซุกี้เด็กน้อยนะคะ ของลูกเนาะ
It just broke?
Yeah. Oh my god.
Cheesy.
อยู่ที่จานก็หักเลย หักไป2ท่อนเลย เป็นวันง่ายๆสำหรับครอบครัวเราเนาะ วันนี้ฝนตกทั้งวันนะคะ แล้วจะตกแบบนี้ไปอีกประมาณ 4 วันติดนะคะ อากาศแบบนี้ hot pot อาจจะเป็นไอเดียที่ดีสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะ ได้ลองทำกินที่บ้านดูนะคะ โอเค วันนี้ต้องไปแล้ว ขอให้เพื่อนๆทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ถ้าหากว่าดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนใช้ชีวิตต่อไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ วันนี้ไปก่อน บาย